ตรงนี้อาจารย์หลับตาละหมาดมีผลอย่างไรครับอาจารย์ละหมาดใช้ได้ไหมอาจารย์ฮะ
หลับตาก็เพลินไปเลยครับ
นะหลับไปเลย
นะ มันมันไม่มีมันไม่มีสุนนะให้ทำ
ครับ
ไม่มีสุนนะให้ทำเป็นเพียงแต่ว่า
แล้วมีผล มีข้อเสียทำให้ละหมาดบกพร่องไหมอาจารย์
มันก็ ละหมาดย่อมบกพร่องแล้วครับเพราะสุนนะของรอซูลก็คือ
ให้มองที่สุญูด
ให้มองที่สุญูด
ครับ
พอเราไปมองพอหลับตาก็ไม่ได้ทำสุนนะ นะทำในสิ่งที่ขีดขีลาฟสุนนะตรงกันข้ามกับสุนนะย้อนแย้งกับสุนนะแต่ว่าบางคนอาจจะมีสมาธิตรงนั้นนะพี่น้องดูความความจำเป็นก็แล้วกันถ้าพี่น้องลืมตาแล้วมันมันคิดโน่นคิดนี่เสียละหมาดเลยพี่น้องหลับหลับระยะหนึ่งสั้นๆเพื่อที่จะดึงใจให้กลับมาเช่นสมมติหลับเพื่อมาให้เห็นเนี่ยสมมติเรามองไปข้างหน้าเนี่ยนะหรือมองตรงพื้นของเราที่สุญูดเฮ้ยพอมองแล้วพอมองแล้วมันคิดเลยตรงสุญูดอ้าวทำยังไงล่ะลองลองมองจุดเดียวอย่าไปมองหลายจุดอย่าไปมองใช้สายตากวาดไปกวาดมาเอ๊ะมองแล้วทำแล้ว พยายามแล้วมันก็ยังเป็นพี่น้องหลับตาสักระยะหนึ่งเพื่อให้สมาธิกลับมาแล้วตั้งใจให้แน่วแน่ใหม่นะแล้วก็ลืมตากลับมาเป็นสุนนะทำมาทำให้มันสุนนะเหมือนเดิม อย่าไปอย่าไปนี้ฉันจะไม่มองอะไรจะหลับตาอย่างเดียวการหลับตาไม่ใช่วิธีสุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าพี่น้องจะบอกว่าหลับตาแล้วมีสมาธิก็ตามนะครับ
ครับอาจารย์ครับมา